สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดี วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในบริษัทซอฟต์แวร์ ที่เคยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของงานสร้างสรรค์ทั่วโลก ใช่แล้วครับ นั่นคือ Adobe บริษัทเจ้าของโปรแกรมดัง Photoshop Illustrator Premiere Pro ที่นักออกแบบและสายครีเอทีฟแทบทุกคนต้องเคยใช้ แต่ตอนนี้ Adobe กำลังเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ในยุคของ เอ ไอ ที่มาแรงจนหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า Adobe จากผู้นำที่เคยเป็นเจ้าของสนาม จะกลายเป็นผู้ตามที่พยายามไล่คู่แข่งทันหรือเปล่า จากผู้นำในซอฟต์แวร์ สู่แรงกดดันจาก เอ ไอ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Adobe เป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในตลาด Creative Software ไม่ว่างานตัดต่อ วาดภาพ กราฟิก หรือแม้แต่ พี ดี เอฟ Solution ก็ครองตลาดแทบทั้งหมด โดยโมเดล Subscription หรือที่เรียกว่า Creative Cloud ที่กลายเป็นรายได้ประจำให้บริษัทมหาศาล แต่เมื่อกระแส Generative เอ ไอ เข้ามา ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เพราะผู้เล่นหน้าใหม่ไม่จำเป็นต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ใหญ่โตเหมือนในอดีต เพียงแค่มีโมเดล เอ ไอ ที่สร้างภาพ วิดีโอ หรือข้อความได้ ก็สามารถดึงผู้ใช้ไปจำนวนมากแล้ว คู่แข่งอย่าง Midjourney ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี ก้าวขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มสร้างภาพที่ศิลปินและนักการตลาดหลายคนเลือกใช้ Runway ทำให้การตัดต่อวิดีโอที่ซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่าย และ Canva ที่เคยถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำหรับมือใหม่ กลับพัฒนา เอ ไอ เข้ามาเติมเต็ม จนตอบโจทย์ผู้ใช้ทั่วไปได้เร็วกว่าที่คาด ผลประกอบการที่ยังดูดี แต่ราคาหุ้นไม่สะท้อน ในไตรมาสล่าสุดคือ คิว สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Adobe รายงานรายได้รวมกว่า ห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน กำไรสุทธิสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ มาจินยังอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าแข็งแรงมากในเชิงตัวเลข รายได้ดิจิตอลมีเดีย สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ โตบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์รายได้ Digital Experience หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ โตบวก สิบเปอร์เซ็นต์กำไรขั้นต้นสูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กำไรจากการดำเนินงาน สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ แต่ถึงตัวเลขจะดูดีขนาดนี้ ราคาหุ้น Adobe กลับร่วงลงกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากต้นปี นี่สะท้อนว่าตลาดไม่พอใจกับอนาคตของบริษัท แม้ปัจจุบันยังทำเงินได้เยอะ แต่ตลาดมองว่า growth story ของ Adobe อาจจะไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อน ทำไมตลาดถึงไม่มั่นใจ การแข่งขันจาก เอ ไอ Startup Midjourney Runway Canva ทำให้ผู้ใช้ทั่วไปมีทางเลือกมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องพึ่ง Adobe โมเดล Subscription เริ่มถูกตั้งคำถาม เมื่อ เอ ไอ ทำให้การออกแบบง่ายขึ้น ผู้ใช้จำนวนไม่น้อย อาจมองว่าการจ่ายรายเดือนหลายร้อยดอลลาร์ แพงเกินไป
Disruption จากฝั่งองค์กร บริษัทต่างๆ เริ่มใช้ เอ ไอ สร้างเครื่องมือภายในเอง ทำให้ซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์แบบ Adobe ถูกกดดันทั้งราคาและความจำเป็น การปรับตัวที่ช้ากว่าคู่แข่ง แม้ Adobe มี Firefly และ Adobe Sensei แต่ก็ยังไม่สามารถดึงความสนใจเท่ากับเครื่องมือของคู่แข่งได้ โอกาสที่ Adobe ยังมี แม้จะถูกกดดัน แต่ Adobe ไม่ได้อยู่ในจุดที่สิ้นหวังเลย ฐานผู้ใช้มืออาชีพทั่วโลกยังแข็งแกร่ง Subscription Model ยังทำให้บริษัทมีรายได้ประจำสม่ำเสมอ อัตรากำไรสุทธิยังสูงเกือบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพการดำเนินงาน Digital Media และ Digital Experience ยังโตเลข สอง หลักแม้เศรษฐกิจโลกจะกดดัน และที่สำคัญ Adobe มีเงินสดในมือ และยังมีโอกาสซื้อกิจการเพื่อเสริมแกร่งในด้าน เอ ไอ เหมือนที่เคยพยายามซื้อ Figma แม้จะไม่สำเร็จก็ตาม นักลงทุนควรคิดอย่างไรกับราคาหุ้นที่ย่อลง สำหรับบางคนการที่หุ้นร่วงแรงอาจเป็นโอกาสทองของสาย Value Investor ที่เชื่อว่าพื้นฐานบริษัทยังดี และมีโอกาสฟื้นในระยะยาว แต่สำหรับอีกมุมหนึ่ง ราคาหุ้นที่ลงแรงก็สะท้อนถึงความเสี่ยง และความไม่แน่นอนว่า Adobe จะกลับมาเป็นผู้นำในยุค เอ ไอ ได้จริงไหม หรือกำลังเดินไปสู่การเป็นผู้ตาม สรุปแล้ว Adobe ไม่ได้เป็นบริษัทที่แย่ ตัวเลขทางการเงินยังแข็งแรง แต่โลกของ เอ ไอ กำลังเปลี่ยนเกมเร็วมาก สิ่งที่นักลงทุนต้องคิดคือ Adobe จะกลับมาเป็นผู้นำในยุค เอ ไอ ได้จริงไหม หรือกำลังเดินไปสู่การเป็นผู้ตาม คลิปนี้จัดทำโดยช่องลงทุนอะไรดี และขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนครับ